สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมช่อง เคระด้วยสปินลีลี ลาลาลาครับผม เอาอีกแล้ว มันทำเกมใหม่มาอีกแล้ว ทำมาบ่อยไปไหม แล้วมึงจะแตกให้กูกี่โมง เขาเกมไปเลยอาราดินอาราดินอาราดิน เห็นหน้ากระดานแล้วกูก็ไม่อยากเล่นแล้วกระดานน้อยแบบนี้ก็ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่แต่ว่าเราอย่าไปพึ่ง ไปดูถูกเขาก็อาจจะจ่ายก็ได้แน่วันนี้เอาทุนมาหนักๆเลยกูเตรียมกูเตรียมเลย นะเอาทุนมาหนึ่งหมื่นสองพันบาทเตรียมเลยไปดูอัตราการจ่ายกันก่อนวันนี้ก็มาตามในช่วงเวลาดีๆเวลาเด็ดๆเวลาปังๆเวลาบรถามอีกแล้วนะจ๊ะไหน วาย ใครสนใจก็ตามนี่เลยนะ ตามที่ไหลมาเลยนะ <coughs> ตามมาเลยไปเลยนะมาตามในช่วงเวลาบรรทัดด้วยกันผมก็ตามในช่วงเวลาบรรทัดก็เพิ่มโอกาสแตกแจ็คพอตนะจ๊ะสามตัวแตกนะพ่อหนุ่มแพงสุดปะอืมพ่อหนุ่มแพงสุดแล้วไหคืออะไรเนี่ย มีไหมีเหรียญ แม่สาวตามมาน้องม้าตามมา ถ้าเราดูอย่างเงี้ยเราจะงงเราต้องเล่นเลย อืม ไม่มีฟรีด้วยซื้อฟรีไม่ได้ด้วยหนักเลย เจ๊คล้ายๆเกมเจนนี่จ๋าปะเนี่ย อ่ะ bet สามสิบไปเลยนะเราเล่น bet โหดไปเลยนะ อ่าสะสมสะสม สวย ไม่แตกออกเหรอ โหเจนนี่เลยเจนนี่เวอร์ชั่นสองพันยี่สิบห้า อันนี้แค่ต่อรอบด้วยนะ เข้าฟรีคือหกอันเหรอ โอ้ my god หกอันเข้าฟรีเหรอ ยากมากเลยนะ โหเพื่อนๆเกมนี้ต้องใช้ทุน ดีละที่เราเอาทุนมาเยอะ อ่ามีดูดมีดูดมีดูด อ๋อมีไหมาดูด ไหมาดูดแล้วไปรวมที่ตัวเอง แต่มีไหต้องมีเหรียญนะอ่ะดูดไปละ อ่ะดูดทำไมดูดหนึ่งร้อยล่ะ หุ้ย ได้หนึ่งร้อยเลยแล้วเมื่อกี้สองอันทำไมก็ได้หนึ่งร้อย อ่าโอ้ยถ้างั้นไหเลิศ ไหทองคำเลิศ สองร้อยปะเนี่ย อ้าว โอ้โห ก็แอบ แอบแปลก <laughs> ก็แปลกๆอยู่ เฮ้ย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  ไม่ครบ <laughs> ไม่ครบเลย แล้วให้ลุ้นลุ้นทำเขืออะไร อ๋อสี่อันก็พอแล้วใช่ไหม สี่อันก็แค่ อุ้ยอุ้ยอันนี้ลุ้นปะ เอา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 ประกอบประกอบร่างกลายเป็น ต้องมีห้าอัน โอ้โหอันนี้แพงปะ ต้องมีห้าอัน แต่เกมสวยชิบเป่งเลย ต้องมีห้าอันเพื่อนๆ เพราะว่ามันไม่ครบอ่ะ มันมีร่องที่ โอ้สามร้อยเคด้วยเต็มกระดาน ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ใครที่อยาก เข้ากลุ่ม Bonus Time ก็ตามที่ไหลหน้าจอได้เลยนะจ๊ะ แอดมาได้เลย Bonus Time ก็จะแจ้งเวลาแตกเนาะ เพื่อนๆเป็นเวลาเช้าสายบ่ายเย็นได้หมด อ๋อ แล้วแต่เหรียญ แล้วแต่เหรียญ ยังไง วุ้ย วุ้ย เป็นพันเลยแหละ เป็นพันเลยแหละเจ้า เดี๋ยวเราขอเทอร์โบหน่อยละกัน อ้าว เมื่อกี้เราเทอร์โบแล้วเหรอ <laughs> อ่ะ โห เมื่อกี้จ่ายเป็นพันเลยเหรอ โคตรมั่วเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห สวย เฮ้ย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 วู้ โอ้ย หายากนะ เกมแบบนี้ พี จี อุ้ย เกมแบบจ่ายปั้มแบบนี้ พี จี นี้หายากนะ แต่ว่า เกมจ่ายปั้ม พี จี มันก็จะมักจะแข็งโก๊กอะ ขนาดเกมจ่าย ผมเลยไม่อยากขึ้นเบ็ดสูงๆไง เพราะว่ารู้ว่ามันต้อง ต้องตักเราแน่ เลยแบบเต็มที่ก็ห้าสิบนี่แหละ แม้จะทุนประมาณนี้ก็จริงๆก็โอ้โห ฮะ เพื่อนเรากลับมาที่เดิมแล้ว โอ้มันเลิศอยู่นะ มันเลิศอยู่นะ มันเลิศอยู่นะ เอ อ่าเมื่อกี้มีหายแต่ไม่มีเหรียญ อ่าฮะ อ่าฮะ ยังไงนะจ๊ะ โอ้โห โอ้โห อ๋อ แล้วเพลงหายไปเลยอ่ะ เก้าร้อยเพื่อนๆ เออ สักครู่นะจ๊ะเพื่อนๆ auto ไปก่อนแล้วกัน ถ้างั้น auto ก่อนแล้วกัน นะขอพาคนเข้ากลุ่มแป๊บ สวยไหม หนึ่งร้อย ยังไง เออฮะ เฮ้ยซาวมันหายไปปะ <laughs> ซาวเพลงมันอะหายไปมันเงาเงาเนาะ อ่าฮะ อ่าเพลงกลับมาละ เกมมันว้าย ยังปังอ่ะ อ่าฮะ ยังไงจ๊ะ อุ้ยเท่าไหร่ อีร้อยร้อยหนึ่งเนี่ยก็ได้อยู่นะเอาดีๆ อือฮึ อือฮึ เออสวย แต่อยากเข้าฟรีอ่ะได้ป่ะพี่ อุ้ย ร้อยเดียวเองเหรอ ยังไง อยากจะขึ้นเบ็ดแล้วล่ะ เพราะว่าห้าสิบชัก อยู่ที่เดิม โหแค่เจ็ดสิบ พอเลื่อนมาเป็นเจ็ดสิบกูได้เจ็ดสิบพอกูอยู่ห้าสิบกูได้ถังละร้อย งงไหมล่ะ อ่าฮะ อุ้ยเขาฟรีแล้วแหละอันเนี้ย โหสุดท้ายมันก็ได้หกต้องหกอันอยู่ดีอะแล้วมึงจะทำท่าทำทางทำไม โอ้โห เนี่ยตอนเสียงคำนวณอันนี้ก็ไม่มีจริงจริงอะ ระบบก็ไม่เสถียร แล้วก็รีบปล่อยมาจากเกมใหม่เนี่ย จ่ายด้วย เอออันนี้ไปดิบักบักไปเลยดิบักจ่ายกูมาดิเออมันจะบักก็บักจ่ายมาเลย เออเออเออเท่าไหร่อุ้ยสองร้อยได้อยู่ เพลงมันมาหายหายนะเพลง เพลงอินแต่เลยดิอุ้ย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  จะรวมร่างทำไมไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจ <laughs> ทำทำไม เออ เนี่ยก็สั่นอีก มันก็ไม่มีไหลมันไม่ใช่เป็นเกมที่เฝ้ารอการการไหลลงมาว่าลุ้นอีกเหรียญหนึ่งไม่ใช่เหรียญมันก็ไม่มีทางไหลมาเพิ่มแล้วจะลุ้นให้ลุ้นทำไม ทำทำไม ไม่เข้าใจ เสียเวลาด้วย แต่ว่ามันมีเต็มกระดานให้เห็นอยู่นะ ผมค่อนข้างชอบที่มันให้ให้เต็มกระดานด้วยอ่ะไม่ใช่แบบ มี ให้เห็นแต่ว่าไม่ได้ให้อ่ะไม่แจกอ่ะเออ นี่แจกอยู่นะเต็มกระดานหกเจ็ดตัว ดูดฟัดแฟตเลยอ่ะดูดแฟตแฟตเลยอ่ะ ห้าสิบดีกว่า เหงาไป ซาวมา เพลงไม่มีเลยประกอบอ่ะ โอ้โห เก้าร้อย เออเสียงคำนวณ มีเฉพาะอันเล็กๆเนี่ยแต่อันที่แบบหน้าเต็มจอไม่มี ถ้าขึ้นรางวัลใหญ่จะไม่มีเสียงคำนวณ อุ้ยเคสไวสวยเห็นละ เมื่อกี้มีไหอุ้ยสวย เนี่ยเห็นไหมเต็มจอมันจ่ายอยู่นะ มันให้เห็นอยู่นะ เนี่ยแล้วเพลงก็หายไป เออเพลงมาใหม่ละ ยังไง เพื่อนๆว่าวันนี้เราจะได้เข้าฟรีไหม ขอเข้าฟรีสักครั้งเหอะ ให้รู้ว่าลูกเกมทั้งหมดมันเป็นยังไง ซึ่งยังไม่เข้าเลยนะจ๊ะ ผ่านไปสิบสองนาที ยังไม่ได้เข้าฟรีเลยเลยนะจ๊ะ อือหือ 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 เออ อันนี้สิ โอ้โห ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าเรา ทุนเรายังไม่ลงมากนะเพื่อน เราได้กลับมาตลอดนะ ไม่แย่นะ ไม่แย่แต่ยังไม่ดี <laughs> ยังไม่ดีเลยเนี่ย free spin หกตัว คือทั้งกระดานต้องเป็นสีทองอ่ะ สองแถวอ่ะ โคตรเวอร์อ่ะ ยากมาก แล้วไม่รู้ว่าฟรีคืออะไรด้วย อ่า ตอนนี้เรามาที่ bet ร้อยแล้วนะจ๊ะ บอกว่าจะไม่เล่น bet หนักก็คือเล่นแล้วจ้ะ bonus time สำแดงผลสิ เร็วๆ ไหนบอกว่าเกมใหม่เปอร์เซ็นต์ดี ต้องจ่ายแล้วล่ะ ไม่ได้อะไรด้วยนะ เหรียญไม่ได้อะไรเลยนะ เป็นศูนย์นะเพื่อนๆ มีแค่เอฟเฟกต์เนี่ย เอฟเฟกต์แค่นี้เลย แต่ไม่ได้อะไรสักบาทนะ ถ้าไม่มีหายนะ คือหลอกสุดๆเลยอะเนี่ย ศูนย์ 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 อ๋อ ไม่ศูนย์ละ โห เป็นร้อย โคตรจะเกลือ โอ้โห เพลงสาวเพิ่งมา โอ๊ย ทำทำไมวะ <laughs> ทำทำไมวะ ทำเหมือนว่าเรามีโอกาสทำไมวะ มันไม่มีโอกาสนี่หว่า หรือว่ามันมี มันมีโอกาสฟุกที่จะเต็มอันโดยไม่ต้องเหรอ ไม่นะ เนี่ย โอ้ my god สั่นอีกแล้ว โอ้ย ขี้จะแตกลุ้นจนขี้ระเบิดอ่ะ เออ เหลือหกละหกพันละ เป็ดร้อยนี่มันช่างดีจริง ดูดกูสะบัดเลยอะดูดสะบัดเลยอะเป็ดร้อยอะ ดูดสะบัดเลยอะ เจ็ดสิบเดอะ work สุด อ่าฮะลุ้นอีกแล้วไม่ลุ้นได้ไหม ไม่เอาได้ไหมไม่ลุ้นได้ไหม เร็วๆไปเร็ว เสียเวลา เนี่ยถ้ามันโบะออกก็ลุ้นอีกสองเหรียญเออค่อยลุ้น เฮ้ย ชอบหน้าการ์ตูน สวยดิ ยังไง โอ้ย เออ เออ ไงเจ๊ เหลือห้าพันแล้วอะ เงียบ สงัด ยังไง ทำไม แค่นั้น ไอ้สัส อือหือ อือหือ อืม อืมอืมรัวๆเฮ้ย กระดานไม่เหมือนตอนแรกปะเพื่อนๆว่าไง กระดานมันเงียบอะ อันนี้ไม่ได้ด้วย เฮ้ย แล้วรถรัวๆเลยเหรอ อะไรวะ เหลือสามพันแล้ว จากหมื่นสอง เอาไงเจ๊ ฮะ อ่าโอ้โห หายหายไปประมาณช่วงอายุคน อะไร เออ เออหายที่หายไปว่ะ หายที่หายไป โอ้ โอ้ เนี่ยเสียงคำนวณหายพันสาม ไอ้สัส เออ เอาเบ็ดห้าสิบ อุ้ยเข้าละเมืองกูเข้าฟรีแล้วว้าย ไม่ต้องลุ้น <laughs> ถ้าเข้าฟรีมันก็จะเข้าเลย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย แพ็กมาติกเลยนี่หว่า สามครั้งได้สามครั้งสามไฟ ถ้าไม่มีอะไรเลยอุ้ย เอา ก็จะหมดแล้วปะ อ่าไปต่อไปต่อไปต่อ อ่าโดนดูดอุ้ย เฮ้ยแล้วถ้าเป็นเพชรเหรอ โอ้ถ้าเป็นเพชรจะได้คูณ เอาว่ะ เอาว่ะ เพิ่งเห็นพีจีทำแบบนี้นะจ๊ะโอ้ย อย่าบอกนะได้ห้าร้อยอ่ะ อย่านะไอ้สัส โอ้ย อะไรวะ โอ้โห ได้ห้าร้อยไอ้สัสโคตรเนี่ย แล้วเขายากมาก ซื้อฟรีไม่ได้โอ้ my god เราได้ห้าร้อย โอ้โหแล้วกูจะลุ้นจากอะไรได้ฮะ เพื่อนๆเราจะลุ้นจากอะไรได้อะ ในเมื่อเข้าฟรีไปแล้วแล้วได้แค่นั้นอะ โอ้ my god โหแต่ชอบ free spin มาก เอ้าทำไมซื้อไม่ได้ล่ะ ชอบมากเลย เลิศมากเลย free spin แบบเนี้ยเลิศเลยอ่ะ ชอบเลยอ่ะ โห โอ้โห อ๋อฮะ เท่าไหร่ โซะเข้าไปร้อยหนึ่ง โอ้โห อย่างวะ เอ้ย เออ ให้มันได้ชมเชิญหัวใจหน่อยเอาละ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 มันเข้าตัดเนื่อง เอาละเอาละเอาละ ยังไงละจ๊ะ โอ้โห ยังไงละจ๊ะ อย่าบอกนะได้ศูนย์บาท ไปทุเรศไกลๆเลยได้ศูนย์อะ โอ้โอ้ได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 ้ อุ้ยมีห้าร้อยมีห้าร้อยหนึ่งดวง เพชรดิเพชรม่วงไปเลยเพชรชมพูไปเลย อุ้ย คูณยี่สิบ ไอ้ไอ้ไอ้ได้ได้อ่ะโอ้โห เครื่องสปินมึงแบบไหลแบบแรงมาก โอ้โอ้โอ้โห ไฟดวงสุดท้าย มันจะลารับไหมอ่ะเอ้ยยังอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นเคเป็นเคด้วยเลยเป็นเคละด้วยแล้วสีชมพูวัดดับ อือ คูณยี่สิบไอ้สัตว์ มันจะคูณตอนไหนคูณแล้วเหรอ เนื้อ ยังไงเฮียติด ฮะ สี่พันฮะ ฮะ มึงเอ้ย ยังไง เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้เตะนะ เพชรม่วงเพชรม่วงเพชรม่วง อุ้ย เฮ้ย เรามันจะคูณตอนไหน ไม่ใช่คูณตอนท้ายนะ คูณตอนท้ายจริงเหรอ พระเจ้ามันทำไมแอะ อีกรอบหนึ่งแน่ ฮะเจ๊ไอ้เฮ้ยจะไอ้หืมติดติด ติดติดติดอีกสี่พัน โอ้ อ๋อมันคูณไปแล้วหมื่นสอง โอ้โหได้เพชรเพิ่มเอ้ยได้ได้เหรียญเพิ่ม โอ้ my god อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยทำไมมันทำลุ้นใช่แบบลุ้นแบบลุ้นแบบเยี้ยเยี้ยเยี้ยอย่างเงี้ย อีกอีกรอบได้ไหมแล้วขอเพชรม่วงไปเลยปิดท้าย อย่าพึ่งไปได้ไหมอยู่ด้วยกัน ไปแล้วหมื่นสอง เฮ้ มันก็ได้อยู่นะ bonus time ก็มาอยู่นะ ใครสนใจ bonus time ก็ที่ไหลนี่เลยนะจ๊ะ add มาได้เลยนะจ๊ะ oh my god oh my dear กูได้กำไรแค่ สามพัน บาท กูดีใจแทบตาย มึง สนุกมาก พี่สปินสนุกว่ามันซื้อไม่ได้วะ PG ทำเกมอย่างนี้มานะมันใช่ทำไมไม่ทำตั้งนานแล้ว แล้วทำถึงแอนิเมชันมันทำสวยอะมันทำลุ้นดีอะเลิศ อันนี้ให้เลย แต่ขอข้อเสียก็คือซื้อฟรีไม่ได้ โอ้โห ตัดซื้อฟรีไม่ได้ในงั้น ให้ดาวเต็มเลยนะ มันไม่ได้จ่ายดีอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าชอบรูปแบบเกมแบบนี้มันดูสร้างสรรค์ดีมันดูใหม่บ้างเนาะมันดูใหม่บ้าง นั่นแหละสำหรับวันนี้ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ตั้งกดคนนี้บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายกริ้ว